สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน TikTok กันนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ค่ะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ search คำว่า KM Social ก็ได้ค่ะ สำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ มี Facebook มี TikTok มี IG มี YouTube มี Twitter แล้วก็มีอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดนะคะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือว่าจะเลือกตามเราอันแรกตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรา เปิดไลฟ์สดขึ้นมาเลยนะคะ คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่จำนวนค่ะ วันนี้ก็จะเพิ่ม 100 คนนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วกดส่งเลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะเติมขั้นต่ำ1บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้ง รับโบนัส 5% มาเติม 1,000 บาทขึ้นไปด้วยนะคะ ก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้แล้วกดจ่ายเลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะเราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนคริปโตค่ะก็จะเป็นขั้นต่ำ100 บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้ง รับโบนัสทันที 5% มาเติม 500 บาทขึ้นไปค่ะ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเราค่ะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดนะคะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปค่ะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะ ออเดอร์ของเรานะคะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะ สำหรับใครที่เข้ามาใช้งานค่ะอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรใส่รหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปใส่ข้อความแล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยค่ะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 3% ด้วยนะคะ อันต่อไปค่ะเป็นบริการทั้งหมดค่ะในตรงนี้นะคะ ก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดไว้ให้เราแล้วค่ะ เราก็สามารถเลื่อนอ่านได้เลยนะคะ ในตรงนี้ค่ะก็จะบอกราคาต่อ 1,000 ค่ะ บอกคำสั่งซื้อขั้นต่ำค่ะ บอกคำสั่งซื้อสูงสุดเนาะ แล้วก็บอกคำอธิบายไว้ด้านหลังตรงนี้นะ เราก็สามารถคลิกเข้ามาดูตรงนี้ แล้วก็อ่านได้เลยนะคะ หรือว่าหาบริการไหนไม่เจอก็สามารถพิมพ์ค้นหาข้างบนตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันนะคะ ไปดูยอดคนดูไลฟ์สดเนาะ ก็ทยอยขึ้นมาให้แล้วนะคะ จากเมื่อกี้คนดูมีแค่ 6-7 คนเนาะ ก็ขึ้นมาเป็น 67 คนแล้วค่ะ ก็ถือว่าดำเนินการให้เราไวมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้ที่เราทำการไป อ๋อ ไม่ถึง 2-3 นาทีเองนะ ก็ขึ้นยอดมาให้แล้วนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยเนาะ ก็ลองเข้ามาใช้บริการได้นะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจ เราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ